นะครับ เดี๋ยวมาแกะข้อมือเปิดนะครับ จะใส่เปลี่ยนใส่ของญี่ปุ่นนะครับ ของเจ็ตนะครับ คู่ที่สามแล้วนะครับ มาที่ทรัคพาร์ทมือเปิด ไปจบที่ของญี่ปุ่นนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบคันนี้นะ นะ ลงมือทำงานกันได้เลยครับ นี่นะครับ ข้อมือเปิดชุดใหม่นะ เดี๋ยวเรามาลอกอันเดิมออกก่อนนะครับ ให้พี่บังดูของกัน เห็นยัง โอเค กล่องเอาไหมกล่องเอาไหม เดี๋ยวเรามาลอก ของเดิมออกก่อนนะครับ มันเป็นกาวติดหนึบเลยนะ มาจบที่ทรัคพาร์ทเหมือนกันนะครับชุดนี้
แล้วก็ไม่จบ
แล้วก็ไม่จบนะครับ ไปจบที่ของญี่ปุ่น สามคู่เลยนะครับ ผมรู้แล้วอะไรมันก็ขายได้เรื่อยๆแหละ อยู่ที่ลูกค้าพอใจ
เพราะเพราะเพราะเจอลูกค้าอย่างพี่นี่แหละ
ฉีดฉีดเข้าในหรอ น้ำยาถ้าเจอกาวตัวนี้มันก็จะ หลุดนะครับ ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมแอร์แล้วจะฉีดกาวเข้าไปฉีดน้ำยาเข้าไป
อืม อืม เอาผ้าดีกว่าทิวมันเจ็บมือ
อืมโอเคเดี๋ยวไปเอา อือขอทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวแกะเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ เหมือนจะเป็นงานยากหน่อยนะ อ่ะโอเค
แกะสามเอ็มไม่ง่ายนะเนี่ย เดี๋ยวเอาไปลอกฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ลอกกาวนี้ให้
ตอนนี้ก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้น้ำยาตัวนี้นะ สาม เอ็ม เนี่ยนะครับ มันจะทำให้กาวนะครับ ยางหายไปหมดเลยนะ เนี่ย เราก็ลอกออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้มันกาวดีด้วยแหละ
งานดีนะเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปแกะฝั่งนู้นกันนะครับ ให้เจลอกกาวอยู่ฝั่งนู้นนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวคงต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราทำทำกันมาเนี่ย คงต้องเอาตัวกลางก่อนออกออกก่อนนะพี่บัง
เฮ้ยมันลงไปดูอันล่างอะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเช็ดให้
อันล่างไม่ลงด้วยเหรอ
โอเค ตอนนี้ก็ลอกออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาใช้น้ำยาเช็ดทำความสะอาดกันนะครับ
กาว โอ้ ลำบาก
เดี๋ยวเอาคราบกาวอันเดิมออกก่อนนะครับ ออกก่อนครับ
อือฮึ
ข้างปูนเจ้ทำความสะอาดพร้อมติดหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อืม เนี่ยครับกาวมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย จากที่เหนียวๆนะ มันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นขุยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะหลุดออกเลยนะ
เอาไปอีกค่ะ
เดี๋ยวฉีดเพิ่มนะครับ วิธีลอกก็แค่ฉีดนะครับ แล้วก็ง้างของเดิมออกมานะครับ แล้วก็แกะคราบกาวออกนะครับเนี่ย นะครับ เมื่อกี้เป็นคราบกาวนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดอะไรนะพี่ ได้ดิ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวกดให้ เช็ดนะครับ เช็ด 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 คราบอันไหนพี่ อันนี้ได้ได้ได้รอแป๊บนึงเดี๋ยวมาเช็ดข้างนี้กันต่อนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาลอกกาวกันก่อนนะครับของเจ็ตมันจะมีกระดาษแอลกอฮอล์มาให้นะครับ เดี๋ยวฉีกแล้วก็เช็ดกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลง primer อีกทีนึง แล้วก็ทา primer ได้เลยนะครับ ตอนนี้ จากนั้นก็เอาใส่ไปได้เลยนะครับเนี่ย มาติดข้างขวากันนะครับ
อีกข้างนะคะ เราก็จะลองทาบหาตำแหน่งนะคะ แล้วก็ลองเปิดดูก่อนว่ามันจะติดไหมอะไรไหม
โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากที่ใส่งานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดกันนะครับ ฉีดน้ำยาไปได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็ดกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใช้แค่น้ำยาเช็ดกระจกก็ฉีดออกแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ที่มันเป็นคราบไม่ได้หนาแน่นอะไรเนี่ยครับ เนี่ยครับ ใช้น้ำยาเช็ดกระจกธรรมดาก็ฉีดออกแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยครับ เงาแวบแล้ว เดี๋ยวเรามาไล่เช็ดอะไหล่ให้ทั้งคันเลยนะครับคันนี้ ตรงที่มันเงาเงาแล้วมันมีคราบสกปรกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเช็ดที่ข้างหน้ากันต่อนะครับ หน้า คิ้วนี้ก็ทรัคพาร์ทนะครับ งานทรัคพาร์ท แล้วก็กระจังก็งานทรัคพาร์ทนะครับ แก้มทรัคพาร์ทนะครับ แล้วก็แผงปัดน้ำฝนนะครับ แผงปัดน้ำฝนนะครับ จากทรัคพาร์ทเหมือนกันนะครับ ไปกระจังหน้ากันต่อเลยนะครับ ลูกค้าประจำทรัคพาร์ทก็แวะมาได้นะครับ ที่ทรัคพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ ลูกค้าใหม่ใครอยากจะแวะมาดูของก็แวะมาได้นะครับ ทรัคพาร์ทยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ มาที่แผงปัดน้ำฝนครับ นี่นะครับ ติดต่อพี่บังได้เบอร์นี้เลยนะครับผม เนี่ยฮะ ฉีดน้ำยาก่อนนะครับ ชุดขากระจกนะครับ แล้วก็ตัวครอบตรงนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เป็นงานญี่ปุ่น ไม่ใช่งานทางพาร์ทนะครับ ทางพาร์ทของก็จะเข้าแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวประกบปิดเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวฝาครอบนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปส่งของนะ
ได้ครับเจ
บ่ายสองแล้ว
ได้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีสองภารกิจก็คือ ติดตั้งข้อมือเปิดนะครับ แกะของเดิมออกนะ แล้วก็มี
ดูดิเงาพอๆกันเลยเนี่ยเห็นไหม
เงานะครับชิ้นนี้ของทางพาร์ทเหมือนกันนะครับ เงานะครับรับประกันความเงาได้เลยเนี่ย เนี่ยครับ เงานะครับเนี่ย อ่าแล้วก็เปลี่ยนเลนไฟเลี้ยวนะครับ อ่าฝาไฟเลี้ยวนะเป็นสีส้มนะครับ จากสีเดิมมันเป็นสีแสดทึบๆหน่อยนะอ่า ก็จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยสี่ดวงนะครับ